ก้าวแรกสู่บาร์เบอร์ ช่องของผมจะสอนเกี่ยวกับการตัดผมขั้นพื้นฐานสำหรับพี่ๆที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ผมจะอัพคลิปวิดีโอลงทุก2 ทุ่มทุกวันนะครับผม ก็มีการถามเข้ามานะครับสำหรับรองทรงต่ำนะครับ เวลาตัดช่วงจรแล้วทำไมถึงแหว่งนะครับผมวันนี้มีคำตอบให้สำหรับช่างใหม่ครับ ตรงช่วงนี้นะครับ บางท่านขึ้นกรอบได้แล้ว แต่เวลามาเก็บตรงช่วงจรแบบนี้เป็นขาวไปเลยนะครับ โดยที่ลูกค้าสั่งให้เป็นเงานะครับ พอวางหวีลงไปกลับกลายเป็นขาว แล้วก็ไปเป็นขั้นดำสลับกัน แล้วก็ไปเป็นขาวอีกช่วงกลางอีกนะครับ ผมก็เห็นช่างตัดผมหลายท่านนะครับ ที่ตัดเป็นหรือเก่งแล้วนะครับ ลืมบอกลูกศิษย์หรือว่าการเรียนบอกกันนะครับว่าเวลาใช้งานหวีนะครับให้ยกปลายซี่หวีนะครับ ไม่ใช่วางแนบติดชิดติดหนังศีรษะไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราวางชิดติดศีรษะ ก็อาจจะทำให้ขาวเกินไปนะครับ หรือว่าอาจจะทำให้แหว่งได้ครับ ตรงจรที่แหว่งนะครับ ให้เอาไว้ก่อนนะครับ ถ้าตัดแบบนี้นะครับ ให้สร้างกรอบไปก่อน ส่วนจรเราจะมีวิธีแก้ทีหลังนะครับ เพื่อว่าเป็นการที่ยังฝึกยังไม่คล่อง ถ้าฝึกคล่องแล้วก็ไม่ต้องช่วย ก็ไม่ต้องใช้ตัวช่วยนะครับผม สมมติว่าผมได้สร้างกรอบไว้ทั่วรอบศีรษะแล้ว ส่วนช่วงจรช่างใหม่เข้าใจคำว่าช่างใหม่ยังไม่กล้า ถ้าไม่ปรับก้านปรับฟันลงก็ใช้เป็นฟันรองเบอร์ 0.5 สมมติว่าผมยังไม่ไถจรที่เป็นดำๆอยู่ ก็ใช้ฟันรองไถเบอร์ 0.5 ขึ้นไปรับกับที่เราได้สร้างกรอบไว้แล้ว ก็จะแก้ปัญหาได้เหมือนกันครับ พอฝึกการใช้หวีเล็กเก็บจรเก่งแล้ว ก็ไม่ต้องใช้ฟันรองเบอร์ 0.5 มาช่วยก็ได้ใช้การใช้หวีเล็กไปเลย วางหวีเล็กลงไปแนบแบบนี้ให้ยกปลายซี่หวีเล็กน้อย เพราะถ้าวางชิดติดแบบนี้จะทำให้ผมแหว่งได้ครับ การตัดอยู่บนหวีเราอย่ากดปัตเตอร์เลียนลงหวีเด็ดขาด เพราะจะทำให้เป็นแหว่งได้อีกเหมือนกัน ให้เราไถเหมือนฉายไม้ อย่ากดน้ำหนักลง โชคดีครับ ลองทำดูครับ